insight PODCAST เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight PODCAst สรุปข่าวประจำวัน เสียวสันหลังวาบ มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า ประยุทธ์ลั่น ผมเตรียมแผนไว้หมดแล้ว สภาล่มซ้ำซาก ฝ่ายนิติบัญญัติ เครื่องรวนแบบนี้ หลายฝ่ายชักเป็นห่วง กลัวลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะอยู่ไม่ถึงการประชุมเอเปกในช่วงเดือนพฤศจิกายน อย่าว่าแต่ปลายปี เปิดประชุมสมัยสามัญกลางปี จะผ่านศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงเดือนพฤษภาคมได้หรือไม่ เพราะสภาสภาพเช่นนี้ส่อแววมีแผนโค่นผู้นำภาคสอง บิ๊กตู่อยู่เสมือนลูกไก่ในกำมือ จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด อยู่แค่ว่าจะเดี้ยงคาสภาด้วยฝีมือหอกข้างแคร่ หรือจะตัดสินใจชัตดาวน์ตัวเอง ชิงยุบสภาไปเลย แต่ดูแล้วแผนยุบสภาน่าจะเป็นทางเลือกลำดับต้นๆมากกว่า โดยเฉพาะหากยุบสภาในช่วงที่กฎหมายลูก คือร่างพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสส และร่างพรปว่าด้วยพรรคการเมืองยังไม่สะเด็ดน้ำ มันจะยุ่งอย่างที่เนติบริกร วิษณุเครืองาม รองนายกบอก แต่ยุ่งในที่นี้คือยุ่งเรื่องบรรดานักเลือกตั้ง ไม่ใช่บิ๊กตู่ เพราะไม่รู้จะได้เลือกตั้งด้วยวิธีการนับคะแนนแบบไหน เพราะอำนาจกำหนดกติกาถูกส่งไปคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือรัฐบาลแทนสภา หากเป็นกกต.ใช้วิธีออกประกาศ หากเป็นรัฐบาลใช้วิธีออกพระราชกำหนด หรือพรก.แต่ไม่ว่าวิธีไหนเสี่ยงกับภาวะสุญญากาศทั้งนั้น มันเป็นการเปิดช่องให้มีการกระทำที่เสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะรัฐบาลที่ถูกอาจมองว่ามีส่วนได้ส่วนเสีย หากแท้งขึ้นมาประเทศจะเข้าสู่ความเวิ้งว้างและวุ่นวาย ถ้าสถานการณ์พัฒนาไปถึงขั้นนั้น ไม่ต้องเดาจะเข้าทางใครไปได้ นอกจากเข้าทางปืน แม้ไพ่ในมือบิ๊กตู่จะน้อยลงเรื่อยๆ แต่อย่าลืมว่าไพ่ที่เหลือล้วนเป็นของหนักที่นักการเมืองขยาดไม่อยากให้ใช้ เห็นภาพที่ฝ่ายค้านเฮฮาถ่ายรูปเซลฟี่ดีใจสภาล่ม พร้อมบอกประชาชนว่าเป็นการกดดันรัฐบาลรีบยุบสภา หากบิ๊กตู่กดปุ่มขึ้นมา ระวังไม่ได้หาเสียง แต่จะได้หางานทำใหม่ โดยเฉพาะเพื่อไทยที่หวังแลนสไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า หลังได้กติกาบัตรสองใบสมใจ เที่ยวไปยั่วมากๆ เจอรายการเตะปลั๊ก ไฟดับขึ้นมาจะไม่เหลืออะไร มีการวิเคราะห์ว่า หากบิ๊กตู่โมโหขึ้นมากดปุ่มยุบสภาทันทีไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้แล้วปล่อยให้มีการเลือกตั้งแต่จะนำไปสู่อะไรที่น่ากลัวกว่าสสมีโอกาสปิดเทอมยาวกันอีกรอบการเมืองในสภาตกต่ำสสทำตัวไม่อยู่ในร่องรอยระวังถูกใครฉกฉวยเอาไปเป็นเงื่อนไขกระทำการบางอย่างเพื่อจบปัญหาให้ดูเหตุการณ์ในอดีตได้เลยเวลานักการเมืองสร้างปัญหาให้ประเทศสุดท้ายใครเป็นพระเอกออกมาก็ท็อปบูททุกทีบิ๊กตู่เป็นพวกจมไม่ลงแพ้ไม่เป็นไม่ยอมตายด้วยฝีมือนักการเมือง หากจนตรอกเข้าตาจนหมดสิ้นหนทางมีโอกาสจบด้วยวิธีล้มกระดานมีเสียงลือว่าถึงขนาดบอกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลบางคนว่าผมเตรียมแผนไว้หมดแล้วดังนั้นช่วยกันทำให้เดินไปข้างหน้าได้ทำให้คนฟังเสียวสันหลังวาบไม่แปลกใจและเข้าใจได้ที่บิ๊กตู่จะอยู่ในโหมดระแวงเพราะนาทีนี้ไว้ใจใครไม่ได้ไม่เว้นแม้แต่พี่ใหญ่ที่ไม่รู้นาทีนี้มีแผนอะไรในใจเป็นแบบนี้บิ๊กตู่ต้องมีแผนไว้รองรับเหมือนกัน แม้ไพ่ในมือน้อยกว่าแต่ก็เป็นไพ่ทีเด็ด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ แรงสุดขั้วทักษิณเล่าเรื่องเลี้ยงหมาชอบเลียคนให้อาหารแต่แว้งกัดเจ้าของปัดพูดถึงแรมโบ้อีสานโทนี่เล่าเรื่องเลี้ยงหมาห้าสิบตัวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าตัวหนึ่งชอบเลียคนให้อาหารแต่แว้งกัดเจ้าของชี้หมาไม่ได้รักเจ้าของทุกตัวปัดพูดถึงแรมโบ้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือโทนี่วูดซัมตอบคำถามช่วงหนึ่งผ่านเพจแคร์คิดเคลื่อนไทยในหัวข้อ จุดสิ้นสุดรัฐบาลตู่พลิกเกมสู้ของแพงกรณีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีว่าเป็นคนอย่างไรเพราะสมัยก่อนเป็นคนเสื้อแดงนายทักษิณกล่าวว่าผมไม่ขอพูดเรื่องคนแต่ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง สมัยก่อนผมกับโอ๊กนายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าห้าสิบตัวโอ๊กชอบเลี้ยงหมาพันธุ์ต่างๆปรากฏว่าทุกตัวเราไปเล่นก็ไม่มีปัญหาแต่มีตัวหนึ่งชื่อว่าแม็กซ์มันชอบมากัดเจ้าของตลอด ผมมีคนให้อาหารหมาคนหนึ่งแม็กมันชอบมาเลียตีนประจบเขาประจบเป็นพิเศษเพราะกลัวไม่ได้กินแต่ตอนหลังผมเปลี่ยนคนให้อาหารพอมีคนให้อาหารคนใหม่มามันก็เลียตีนเขาอีกประจบเขาอีกเพราะอยากกินประจบหมดแต่กลับชอบมาแว้งกัดเจ้าของผมก็จะเล่าว่าเวลาเลี้ยงหมาห้าสิบตัวไม่ใช่ว่าจะต้องรักเจ้าของทุกตัวเป็นเรื่องธรรมดาผมพูดเรื่องหมาไม่ได้พูดเรื่องคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าหาทำรัฐบาลประยุทธ์ไม่ควรผลักภาระให้ประชาชนผู้ป่วยโควิดถ้าไม่เชื่อก็ตามใจลุง ยอดผู้ติดโควิดพุ่งทะลุหมื่นคนติดต่อกันมาแล้วสิบวันถ้านับรวบยอดตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์มีผู้ติดเชื้อใหม่รวมทั้งสิ้น หนึ่งแส หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า คน ผู้ตรวจ เอ ที เค เป็นบวกอีกกว่า ห้าหมื่น คน ยอดผู้ติดเชื้อใหม่ สิบ วัน เพ่นโผนกระโจนผางไปถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ทีมหมอใหญ่สายลุงตู่ประเมินว่าการระบาดหนักรอบนี้ยืดเยื้อไปถึงมีนาคม พุ่งกระฉูดอีกครั้งหลังหยุดยาวฉลองสงกรานต์ ช่วงบิ๊กบูมปลายเดือนเมษายน ตัวเลขผู้ป่วยใหม่อาจเด้งไปถึง สองหมื่น คนต่อวันแม่ลูกจันทร์แปลกใจที่เกิดการระบาดหนักรอบใหม่ ทั้งที่ประชาชนได้รับวัคซีนครบ สอง โดส แล้วกว่า สี่สิบเก้า ล้านคน เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ หกสิบหก ล้านคน มีประชาชนได้ฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม สาม ไปแล้วกว่า สิบเจ็ด ล้านคน หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร แสดงว่าการระดมฉีดวัคซีนครบ สอง โดส ให้ประชาชนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้อย่างจริงอย่างที่ใช้หนังโฆษณา วันนี้วัคซีนเต็มแขนคนไทยแล้ว แต่โควิดยังกลับมาระบาดหนักเท่าเดิม ยิ่งกว่านั้นคนที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วยังติดโควิดได้เท่าคนยังไม่ได้ฉีดถามว่าเราควรฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม สาม และ สี่ หรือไม่ ตอบว่าเราควรฉีดวัคซีนต่อไป ถ้าฉีดวัคซีนฟรี เพราะวัคซีนช่วยลดอาการป่วยหนักให้เบาลง ลดโอกาสตายมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ลูกจันทร์นำร่องมาซะยาวเพื่อลากจะไปเข้าประเด็นสำคัญคือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่รัฐบาลลุงตู่จะผลักภาระให้ประชาชนผู้ป่วยโควิดมีสิทธิ์เข้ารับการรักษาฟรีเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐที่ตนเองมีสิทธิ์บัตรทองแห่งเดียว ถ้าผู้ป่วยโควิดจะเข้ารักษาในโรงพยาบาลเอกชนจะต้องจ่ายค่ารักษาเองทุกบาททุกสตางค์ รัฐบาลจะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลฟรีให้ประชาชนที่ป่วยโควิดอีกต่อไป แม่ลูกจันทร์ย้ำว่าในสภาวะที่โควิดกลับมาระบาดหนักจำนวนผู้ป่วยใหม่เพิ่มวันละกว่าหมื่นคนและมีแนวโน้มจะระบาดยืดเยื้อไปหลายเดือน จะส่งผลให้เตียงโรงพยาบาลของรัฐตามสิทธิตามบัตรทองจะไม่พอรองรับจำนวนผู้ป่วยอย่างแน่นอน รัฐบาลจึงไม่ควรผลักภาระให้ประชาชนผู้ป่วยโควิดต้องแบกรับความเดือดร้อนกันเอง ตัวใครตัวมัน อย่าลืมว่าหน้าที่สำคัญของรัฐบาลคือดูแลประชาชน ยิ่งกว่านั้นการปล่อยให้โควิดกลับมาระบาดหนักก็เป็นความบกพร่องของรัฐบาลเหมือนกันอย่างน้อยรัฐบาลควรรอให้โควิดระบาดรอบนี้ผ่านพ้นไปก่อนแล้วค่อยพิจารณากันให้รอบคอบอีกที แม่ลูกจันทร์คัดค้านด้วยความหวังดีถ้าไม่เชื่อก็ตามใจลุงขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ ไม่ไว้หน้าโรมก้าวไกลเตือนประวิตรเตรียมหมอไว้รอเลยวันศึกอภิปรายนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมของพรรคก้าวไกลในการอภิปรายทั่วไปเพื่อให้คำแนะนำต่อคณะรัฐมนตรีครม.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ว่า ในส่วนของพรรคก้าวไกลจะมีสสอภิปรายประมาณ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด คน และมีหลายประเด็นตั้งแต่ประเด็นเรื่องใกล้ตัวประชาชนไปจนถึงประเด็นใหญ่ระดับชาติที่จะได้เห็นตั้งแต่ปากท้องเศรษฐกิจประเด็นการใช้เงินงบประมาณไปจนถึงประเด็นที่อาจเรียกได้ว่าเขย่ารัฐบาลทำให้รัฐบาลมีปัญหาอย่างมากแน่นอนเมื่อประชาชนได้ทราบข้อมูลตรงนี้ส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าการอภิปรายทั่วไปเป็นเหมือนกับตอบกระทู้ถามสดไม่มีอะไรนั้นก็ลองดูถ้าคิดว่าเป็นกระทู้ถามทั่วไปก็เตรียมคำตอบไว้ดีๆควรมีทีมแพทย์ไว้สนับสนุนและอาจต้องมีการตรวจสุขภาพก่อนหรืออาจต้องทานยาล่วงหน้าหน่อยแต่เชื่อว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านเตรียมข้อมูลและเตรียมความพร้อมมานานพอสมควรในการที่จะพูดให้ประชาชนได้เห็นถึงความเลวร้ายของรัฐบาลนี้ ส่วนการเก็งข้อสอบของฝ่ายรัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะเก็งข้อสอบเพื่อจะเตรียมว่าต้องตอบหรือต้องเจอกับอะไรแต่ขอให้เช็คดีๆว่าจะมีปัญหาที่ไม่ได้เก็งไว้หรือคาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้น นายรังสิมันต์โรมกล่าวอีกว่าการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อาจจะไม่เท่ากับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะอยู่ถึงเดือนพฤษภาคมหรือไม่ทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาต้องดูว่าในแต่ละวันรัฐบาลเป็นอย่างไรเพราะบอบช้ำมากต้องยอมรับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลายอย่างประชาชนสูญเสียความมั่นใจและความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลไปนานแล้ว และประชาชนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะเศรษฐกิจแย่สถานการณ์โควิดกลับมาระบาดรุนแรงอีกครั้งทำให้ประชาชนยังลุกออกมาขับไล่รัฐบาลอย่างถนัดไม่ได้ ผมยังเชื่อว่าความรู้สึกของประชาชนก็สะท้อนถึงความนิยมของรัฐบาลอย่างการเลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่จตุจักรฝ่ายรัฐบาลแพ้เละเทะบางส่วนหมาตายเห็บกระโดดย้ายไปอยู่กับพรรคการเมืองอื่นแล้วเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความนิยมของรัฐบาลที่น้อยลงเรื่อยๆดังนั้นรัฐบาลอย่ามั่นใจในตอนนี้ทุกอย่างทุกเวลาโดยเฉพาะสิ่งที่ฝ่ายค้านทำอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้เสมอแน่นอนเป็นการอภิปรายทั่วไปอาจไม่เท่ากับการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ข้อมูลหลายอย่างที่เตรียมมาเตรียมมาอย่างตั้งใจและจะแสดงให้ประชาชนเห็นว่านี่คือความเลวร้ายของรัฐบาลจะใช้โอกาสนี้ในการฟ้องประชาชนว่าเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลนี้ นายรังสิมันต์กล่าวอีกว่าส่วนกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวกับนายกว่าเตรียมเสียงสสไว้สนับสนุนนายกถึงสองร้อยหกสิบเสียงและน่าจะมีเสียงของฝ่ายค้านไปร่วมด้วยนั้นก่อนอื่นต้องขอโทษประชาชนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่น่าละอายเนื่องจากเป็นการไม่สำนึกถึงการที่ประชาชนเลือกบุคคลนั้นมาทำงานและการย้ายไปพรรคการเมืองอื่นนั้นสร้างความผิดหวังให้กับประชาชน ก่อนอื่นต้องขอโทษประชาชนทุกคนขอโทษจริงๆที่มีเรื่องงูเห่าที่เกิดขึ้นแต่ก็เชื่อว่ามันคงไม่มีไปมากกว่าเดิมแล้วใครที่เรารู้ว่าเป็นงูเห่าคงเป็นงูเห่าอยู่มันเป็นสิ่งที่น่าละอายเพราะเขาไม่ได้สำนึกที่ประชาชนเลือกมาเพราะอะไรวันนี้เมื่อไม่มีพรรคอนาคตใหม่ก็ยังสนับสนุนพรรคก้าวไกลเมื่อคุณเปลี่ยนไปอยู่พรรคอื่นก็ต้องยอมรับว่าคงสร้างความผิดหวังให้กับประชาชนแต่ผมคิดว่ามันนอกเหนือจากมือในสภาเราคงต้องใช้วิธีการในการนำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นปัญหาการคอร์รัปชันปัญหาที่รัฐบาลสร้างความเสื่อมเสียไปฟ้องประชาชนทำให้ประชาชนได้เห็นว่านายกและรัฐมนตรีแต่ละท่านสร้างความผิดพลาดอย่างไรผมคิดว่านี่เป็นวิธีการที่ยั่งยืนที่สุดที่จะทำให้ประชาชนเห็นและเมื่อมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือมีโอกาสเปลี่ยนแปลงจะได้ไม่กลับไปอยู่ในจุดเดิมอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ไม่ไว้หน้าโทนี่เย้ยอนุทินเตือนประยุทธ์ระวังโดนไฮแจ็คเก้าอี้โทนี่เย้ยอนุทินชี้เสียงในสภาไม่เท่าศรัทธาของประชาชนเตือนประยุทธ์ระวังโดนไฮแจ็คเก้าอี้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือโทนี่วูดซัมกล่าวผ่านเพจแคร์คิดเคลื่อนไทยในหัวข้อจุดสิ้นสุดรัฐบาลตู่พลิกเกมสู้ของแพงตอนหนึ่งว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีปฏิบัติตัวดีแต่ฝ่ายการเมืองละเลงกันเละเลยส่วนที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามีสองร้อยหกสิบเสียงแต่มือในสภาไม่สำคัญเท่าศรัทธาประชาชนวันนี้รัฐบาลกำลังทำให้ศรัทธาประชาชนตกลงอย่างมากทั้งเรื่องของการไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการการปล่อยให้เศรษฐกิจตกต่ำกติกาที่บังคับให้ประชาชนหากินไม่ได้และยังมีคอร์รัปชันทั้งในระดับราชการและระดับรัฐบาลดังนั้นเลยทำให้ประชาชนขาดศรัทธาในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งตนเคยปราศัยว่าใครเอาเงินมาแจกรับไปเลยถ้าให้น้อยก็ให้ขอเพิ่มบอกไปเลยว่าเอาไปตั้งเยอะทำไมให้น้อยจังแต่อย่าเลือกต่อนะเพราะถ้าเลือกต่อก็คือจนต่อทันที ดังนั้นต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชนะแบบแลนสไลด์ วันนี้ศรัทธาประชาชนตก การเมืองไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์ มันมีเทคนิคเยอะ บางพวกแจกกล้วย บางพวกแจกวัคซีน ก็แล้วแต่เทคนิคการใช้ ส่วนเรายืนบนหลักการอย่างเดียว แข็งแรงไว้อย่างเดียว ใครแหกคอก็ว่ากันไป ตนไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะลากไปได้เรื่อยๆ ถามว่าลากไปเพื่อใคร อยากเป็นเจ้าภาพเอเปกหรือ ถ้ายุบสภาไปเลือกตั้งใหม่ อาจได้เป็นเจ้าภาพเอเปกที่หล่อกว่าเดิม แต่ถ้าแพ้เลือกตั้งก็ให้คนที่ได้รับความไว้วางใจเข้ามา มันเท่กับประเทศมากกว่า ดังนั้นตนดูแล้วยังไงก็ไปยาก แม้วันนี้จะเกลี่ยผลประโยชน์ให้พรรคร่วมได้ผลประโยชน์มากมายก็ตาม แต่มองว่าไปยาก ในช่วงหนึ่งมีการถามนายทักษิณกรณีนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีจะไปตั้งพรรคการเมืองให้พลเอกประยุทธ์นายทักษิณกล่าวว่าผมคิดว่าประยุทธ์เป็นพญาหงส์ไม่น่าไม่กล้าลงหนองน้ำเล็กปล่อยให้ไส้เดือนกิ้งกือลงการตั้งพรรคดูรู้แหละว่าพรรคใหญ่หรือพรรคเล็กแต่วันนี้ผมยังแปลกใจมีแต่พรรคสร้างทั้งนั้นทั้งไทยสร้างไทยรวมไทยสร้างชาติสร้างกันหมดสรุปแล้วชาติมันพังไปแล้วใช่หรือไม่ถึงต้องสร้างแต่ก็เดาได้เลยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแน่นอนพลเอกประยุทธ์ไม่ไปแน่ถ้าเป็นปกติทั่วไปถ้าศรัทธาตกขนาดนี้มันจบแล้วแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังหลับไม่รู้คูไม่เห็นเรื่องชาวบ้านท่านคิดจะอยู่อย่างนี้แต่อยู่อย่างนี้จะจบอย่างไรก็ต้องจบด้วยมือในสภาเพราะศรัทธาประชาชนบอกแล้วว่าถ้ายังดันกันต่อไม่เอาแน่ช่วงหนึ่งนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีแกนนำกลุ่มแคร์ระบุว่าถ้านายกเข้าสู่สังเวียนการอภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็ไม่สามารถชิงยุบสภาได้กรณีเสียงโหวตไม่พอหากถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ต้องประเมินเสียงว่าถ้ามีการอภิปรายจริงๆจะผ่านหรือไม่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องชิงยุบสภาก่อนด้านนายทักษิณกล่าวขึ้นมาว่าอาจมีผู้นำบางคนไฮแจ็คความเป็นนายกก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด กรรมเริ่มทำงานจับตาองค์กรอิสระท้าทายอำนาจประยุทธ์ปมธรรมนัสการดำรงอยู่ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากำลังทดสอบอำนาจพิเศษทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นการดำรงอยู่ในห้วงที่ถูกกล่าวหาว่าต้องคำพิพากษาจากศาลแห่งออสเตรเลียต้องจำคุกฐานนำเข้ายาเสพติดอย่างผิดกฎหมายแล้วรอดพ้นด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่พรรคพลังประชารัฐดำเนินการขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและ ยี่สิบ สส ออกในกลางดึกของคืนวันที่ สิบเก้า มกราคมแล้วมีการปัดปฏิเสธคำร้องจากนักร้องเสียงดี การอยู่รอดปลอดพ้นจากการถูกลงโทษในทางการเมืองจึงกลายเป็นคำถามไม่ได้เป็นคำถามถึงความโชคดีอย่างเป็นพิเศษของร้อยเอกธรรมนัสเพียงด้านเดียวแต่ยังเป็นคำถามถึงหลวงพ่อที่ให้การปกป้องคุ้มครองด้วย การรอดพ้นจากสถานการณ์แป้งระลอกแรกต้องยอมรับว่าเป็นเพราะบทบาทของร้อยเอกธรรมนัสในสถานการณ์การขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผลดีมีประโยชน์ทางการเมืองแต่ณเบื้องหน้ามาตรการขับจะมีมูลฐานจากปัจจัยใดบทบาทของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านับตั้งแต่กันยายนเป็นบทบาทที่แหลมคมยิ่งแหลมคมที่แต่ละจังหวะก้าวทางการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสสร้างความหงุดหงิดและไม่พอใจให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างรุนแรงถึงกับต้องปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเท่านั้นยังไม่พอความพยายามในการรุกไล่อีกก้าวยังประสบกับมาตรการขับโดยการร้องขอจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซ้ำเติมเข้ามาอีกเท่ากับเป็นการท้าทายชนิดโดยตรงหากว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารอดพ้นจากการลงโทษโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นั่นไม่ได้หมายความเพียงร้อยเอกธรรมนัสห้อยหลวงพ่อดีแต่ยังหมายถึงการแบ่งอำนาจในองค์กรอิสระเริ่มมีการแตกกระจายและท้าทายต่ออำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ของฟรีไม่มีในโลกลีลาตบจูบอนุทินภูมิใจไทยอนาคตประยุทธ์จันทร์โอชาคล้ายกับแสงแห่งสปอตไลท์จะฉายจับไปยังเงาร่างของนายอนุทินชาญวีรกูลอย่างคึกคักเป็นพิเศษอย่างน้อยก็จากสองคำประกาศสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงหนึ่งคือคำประกาศประท้วงของเจ็ดรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยอีกหนึ่งคือคำประกาศจำนวนสสสองร้อยหกสิบสสที่จะค้ำยันนายกรัฐมนตรี การประท้วงของเจ็ดรัฐมนตรีจากภูมิใจไทยเป้าหมายใหญ่เป็นความข้องใจต่อสัญญาร่วมโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวอันเสนอโดยกระทรวงมหาดไทยตามการตัดสินใจของกรุงเทพนี่ย่อมส่งผลสะเทือนโดยตรงไม่เพียงแต่ต่อความคิดของกรุงเทพมหานครต่อกระทรวงมหาดไทยแต่ยังสัมพันธ์กับการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคสช.อย่างแนบแน่นที่ไม่ควรมองข้ามคือหัวหน้าคสช.คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งณวันนี้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีคำประกาศที่จะระดมกำลัง สองร้อยหกสิบ สส เพื่อค้ำยันบัลลังก์ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงก่อให้เกิดคำถามตามมาโดยอัตโนมัติ ต้องยอมรับว่ากลยุทธ์ทางการเมืองที่ลงมือปฏิบัติโดยภูมิใจไทยอันนายอนุทินดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าเป็นกลยุทธ์ที่มีความซับซ้อนด้านหนึ่งเป็นการกระหน่ำโดยกระบวนการประท้วงและอีกด้านกลับเป็นการปลอบประโลมด้วยการใช้ สองร้อยหกสิบ สสเป็นเครื่องหนุนส่งเท่ากับเป็นการใช้กลยุทธ์ตีและปลอบในขณะเดียวกัน คำถามที่ตามมาคือบทบาทของนายอนุทินชาญวีรกูลของพรรคภูมิใจไทยจึงดำเนินไปในทางแบบฟาดกระหน่ำและเอาอกเอาใจในกระสวนของการตบและจูบทางการเมืองแม้สังคมจะเกิดความทึ่งต่อบทบาทของพรรคภูมิใจไทยแต่ก็นำไปสู่ความหวาดระแวงว่าจะมีอะไรแลกเปลี่ยนตามมาด้วยหรือไม่ ปมแรกที่น่าจับตาก็คือการเดินหน้าเพื่อลงนามสัญญาร่วมในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวจะออกมาอย่างไรเป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอหรือเป็นไปตามข้อทักท้วงของกระทรวงคมนาคมนั่นขึ้นอยู่กับดุลพินิจและทางเลือกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าจะดำเนินไปอย่างไรเนื่องจากในทุกงานเลี้ยงทางการเมืองย่อมไม่มีของฟรี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด เนื้อหอม อนุทิน พร้อมคณะผู้บริหารต้อนรับ สมศักดิ์พันเกษม เป็นสมาชิกภูมิใจไทย ลั่น สสแห่เข้าพรรค เพิ่มเสถียรภาพบิ๊กตู่ ที่พรรคภูมิใจไทย นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พร้อมด้วย นายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ในฐานะรองหัวหน้าพรรค นายเกื้อกูล ด่านชัยวิจิตร สสพระนครศรีอยุธยา ในฐานะรองหัวหน้าพรรค ให้การต้อนรับนายสมศักดิ์พันเกษม สสนครราชสีมา ที่มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น ซึ่งนายอนุทินได้สวมเสื้อแจ็คเก็ตพรรคให้กับนายสมศักดิ์เพื่อต้อนรับเข้าสู่พรรคอย่างเป็นทางการด้วย เมื่อถามว่าสสเข้ามาอยู่กับภูมิใจไทยเยอะ ช่วยลดแรงกดดันทางการเมืองให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าช่วยนายกเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติอยู่แล้ว ต่อให้ไม่เอ่ยปากเราก็ต้องนำไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมมากที่สุด ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองที่เราต้องมีบุคลากรที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชน ทุกคนเป็นสสหลายสมัย เป็นที่นิยมของประชาชนในพื้นที่ ทำประโยชน์รับใช้พี่น้องประชาชน บ้านเกิดเมืองนอนมากมาย ทุกท่านล้วนมีผลงาน การที่ท่านเหล่านี้เข้ามาร่วมงานกับพรรค จะยิ่งทำให้นโยบายต่างๆ เกิดผลสำเร็จรวดเร็วมากเท่าที่เราจะผลักดันกันได้ และการมีตัวแทนปวงชนชาวไทยทำหน้าที่ในสภาและรัฐบาล จะยิ่งทำให้การทำงานรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วตามสโลแกนลดอำนาจรัฐ เพิ่มอำนาจประชาชน เราได้เข้ามาเพิ่มอำนาจให้ประชาชนจริง เมื่อถามว่าการที่มีกลุ่มสสอดีตพรรคพลังประชารัฐเข้ามาพรรคภูมิใจไทยถือว่าเป็นการลดแรงเสียดทานเพื่อช่วยนายกลดจำนวนของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าถ้าอะไรที่ทำแล้วดีเราก็ทำการที่เรามีสสมาอยู่ในพรรคเพิ่มขึ้นเท่ากับเพิ่มเสถียรภาพพรรคร่วมรัฐบาลเวลาที่เหลือจากนั้นรัฐบาลจะได้บริหารบ้านเมืองอย่างมีเสถียรภาพกำหนดงบประมาณได้และวาระสำคัญการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกถ้าอะไรที่สนับสนุนนายกให้ทำสำเร็จเราก็พร้อมจะทำ เมื่อถามว่าสสไหลเข้าพรรคแบบนี้เป็นการเตรียมตัวเลือกตั้งรอบหน้าหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าทุกคนเป็นสสที่มาตามรัฐธรรมนูญเราเป็นพรรคที่แสดงให้สาธารณชนได้เห็นว่าเราเป็นมืออาชีพเป็นหนึ่งเดียวกันในการทำงานเพื่อบ้านเมืองเป็นปัจจัยที่ดีที่จะทำให้นโยบายพรรคได้รับการผลักดันพรรคพร้อมตอบสนองทุกสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองถูกกฎหมายและไม่ผิดรัฐธรรมนูญผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากนายเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อและนายวัฒนาช่างเหลาสสขอนแก่นและนายสมศักดิ์พันธ์เกษมได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยทำให้ขณะนี้พรรคภูมิใจไทยมีจำนวนสสทั้งสิ้นหกสิบสองคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ จบสรุปข่าวประจำวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณที่รับฟังและเจอกันใหม่ค่ะ